กลับมาสู่ Ajumma RO นะครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับข่าวอัปเดตของ Ragnarok Gravity Thailand นะครับในวันนี้นะครับ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับสำหรับข่าวที่หนึ่งนะครับมีการอัปเดตคลาสอาชีพใหม่นะครับหรือ Extend Class เนี่ยนะครับมี สอง อาชีพก็คือ Star Emperor และ Soul Reaper นะครับสำหรับ Star Emperor นะฮะก็มี สาม สายก็คือ Solar Luna Universal นะครับส่วน Soul Reaper ก็มี skill เด่นนะครับก็คือ Espa e d w นั่นเองนะครับซึ่งกิจกรรมคลาสเสริมเนี่ยก็จะมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับกลับมาสู่ข่าวที่สองครับกิจกรรม Register Event นะครับคลาสเสริมลงทะเบียนเพื่อรับรางวัลนะครับโดยการลงทะเบียนเพื่อขอรับ item code เนี่ยนะครับจะจำกัด Ragnarok ไอ ดี นะครับรับได้เพียง หนึ่ง โค้ดเท่านั้นนะครับโดยการลงทะเบียนจะลงได้เฉพาะผู้ที่มีคลาสเสริมเลเวล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า อยู่ใน ไอ ดี หรือ Super Novice เลเวล หนึ่งร้อยหกสิบ อยู่ใน ไอ ดี นะครับโดย item code ที่รับนะครับ Shadow Booster เนี่ยจะไม่สามารถฝากคาฟาได้นั่นเองไม่สามารถแลกเปลี่ยนกับผู้อื่นได้นะครับ item code นะครับจะประกอบไปด้วยกล่อง Event นะฮะ Limit Break Support Box Level หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า จะได้รับนะครับ costume หมวกกระต่ายเป้กระต่ายแล้วก็ Enchant Costume ของอาชีพนั้นๆนะครับแล้วก็ยา buff อื่นๆอีกเพียบเลยโดยการจะไปรับของนะครับจะต้องไปรับที่ เอ็น พี ซี Louis นะครับที่ Prontera หนึ่งห้าหนึ่ง สามหกหก ส่วน เอ็น พี ซี ที่จะ Enchant Costume ก็คือ เอ็น พี ซี Mayomoya นะครับอยู่ใน Prontera หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า สามร้อยหกสิบหก นั่นเอง ส่วนกล่อง Limit Break Support Box นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ก็จะได้ Racing Cap ใบ Enchant Racing Cap และกล่อง Refine บวก สิบเอ็ด Racing Cap นะครับก็คือหมายความว่าใครที่เล่นคลาสเสริมในช่วงกิจกรรมนะครับ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง หก เมษายนเนี่ยก็จะได้รับหมวก Racing Cap แน่นอน อีกเรื่องหนึ่งนะครับในการที่จะรับรางวัลนะครับทางทีมงานเขาจะไม่รับผิดชอบนะฮะในกรณีที่คุณกดรับของผิดตัวละครนะครับดังนั้นเน้นย้ำนะตัวสีแดงด้านล่างเลยโปรดระมัดระวังในการกดรับของรับรางวัลนะฮะต่อไปครับสามครับมีกิจกรรมฟรี reskill restatus นะครับสำหรับคลาสเสริมเท่านั้นนะฮะคลาสปกติไม่ได้สิทธิ์ตรงนี้นะครับฟรีสำหรับคลาสเสริมเท่านั้นนะครับ ต่อมาครับข่าวที่ สี่ ครับ มี เอ็น พี ซี พี่วัวอวยพรครับ พิกัดอยู่ในเมืองพอนเทรา พิกัด หนึ่งสี่หก แปดหก ได้รับ buff All Stat บวก สิบ เป็นเวลา สามสิบ นาทีนะครับ ได้รับ skill เอ จี Up นะครับ Level สิบ Blessing Level สิบ ตามระยะเวลาของ skill โดยค่าใช้จ่ายนะ Star Emperor Soul Reaper Rebellion Doram Oboro Kangaroo Super Novice เนี่ยจ่ายเพียงแค่ ห้าพัน เท่านั้นนะครับในช่วงอีเวนต์นี้สำหรับคลาสปกติจ่าย สองหมื่น เซนีนะครับ ข่าวที่ ห้า ครับ อี เอ็กซ์ พี Up บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าตอนนี้ อี เอ็กซ์ พี ที่เราฆ่า monster ได้จะได้รวม หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กิจกรรมนี้นะครับจะอยู่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ หก เมษายนนะครับ ก็จบกิจกรรมของ Extend Class นั่นเองนะครับ ก็อาจจะมีคูณเพิ่มเติมมาทีหลังอีกก็ได้นะครับ ดังนั้นช่วงนี้เก็บเลเวลกันที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับตาราง อี เอ็กซ์ พี และ job ใหม่นะครับ ตาราง อี เอ็กซ์ พี ของ Star Emperor Soul Reaper Kangaroo Oboro นะครับ Rebel Super Novice เนี่ยที่เลเวล หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะครับ เก็บ อี เอ็กซ์ พี ประมาณ ห้าพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านนั่นเองนะครับ สำหรับ job นะครับ job ห้าสิบ ก็คือ หกแสนเก้าหมื่น นะครับ แล้วก็ Super Novice เนี่ย job เก้าสิบเก้า ที่ หนึ่ง ล้านนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้เยอะแล้ว ต่อมาครับ ตาราง อี เอ็กซ์ พี และ job โดแรมที่เลเวล หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ของโดแรมก็คือ ห้าพัน ล้านนะครับ ห้าพัน ล้านนะครับ แล้วก็ job นะครับที่ job ห้าสิบห้า เนี่ย สามสิบสาม ล้าน ต่อมาครับข่าวที่ แปด ครับ เพิ่ม dungeon ใหม่ครับ Illusion of Labyrinth นะฮะ เงื่อนไขในการที่จะเข้าดันนี้นะครับ ก็มีเลเวล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ขึ้นไปนะครับ ถึงจะเข้า dungeon นี้ได้ dungeon นี้พิเศษครับ ไม่มี เอ็กซ์ พี Penalty Drop Penalty ก็คือความต่างเลเวลเนี่ย ไม่มีผลต่อการ drop หรือ เอ็กซ์ พี ไม่มีผลต่อการได้รับ เอ็กซ์ พี นั่นเอง โดยนะครับ ดันนี้เราเรียกว่าดันฟาร์มเงินแหล่งใหม่นะฮะ มีไอเทมที่โยน เอ็น พี ซี ได้เลย มีอยู่ประมาณ สี่ ชิ้นครับ ก็คืออันแรกฮะโกลักครับ ปืนทองนั่นเองนะฮะ ราคา ห้าหมื่น เซนีนะครับ drop จาก Chaos Bahamut ต่อมาครับซูรุกิครับ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย เซนี drop จาก Chaos Sidewinder นะ Butcher ปืนกลนะครับ หกหมื่นห้าพัน เซนี drop จาก Chaos Killer Mantis นะฮะ แล้วก็ Morpheus Bracelet นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน เซนี drop จาก Chaos Acolyte นะครับ นี่ก็เป็นแหล่งฟาร์มเงินแห่งใหม่นะครับสำหรับใครที่อยากจะไปฟาร์มนะครับ Illusion of Labyrinth เข้ามาแล้วรวมถึงไอเทมใหม่ๆนะครับ เช่น Illusion Tagu นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็มีข่าวมาเล่าประมาณนี้นะครับ มีข่าวคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ทาง Ajumma RO ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe หรือกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Ajumma RO ด้วยครับ วันนี้ไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ